ใหญ่เกินไปไหมคุณหน่อไม้ ขึ้นเป็นโกบ่แล้วพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ น่าเสียดายเด้ ขึ้นสูงไปแล้วค่ะขึ้นสูงไปแล้วเนาะโอ้ยดอกเดียวค่ะเพื่อนๆไม่ดอกเดียว จะได้เลาะสวนว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีหลายเด้อเพื่อนๆยายไรจะพาชมหน่อไม้ใหญ่เด้อเพื่อนๆมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ให้เนี่ย คุณนะไม้ใหญ่เด้อเพื่อนๆมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ให้เนี่ย คุณนะ ขึ้นสูงแล้วเพื่อนๆดอกเดียวค่ะเพื่อนๆไม่ดอกเดียว จะได้เลาะสวนว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีหลายเด้อเพื่อนๆยายไรจะพาชมหน่อไม้ขึ้นเป็นโกบ่แล้วพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ น่าเสียดายเด้ เอา เฮ็ดพวกออกสิเพื่อนๆ ไม่เพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนๆ ป้า คุณยายลายบ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ยจะเป็นลำเบิ่นนะเพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนๆ ป้าเพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนๆ ป้าเพื่อนๆเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นนะโอ้ยเป็นลำเบิ่นละเพื่อนๆ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อ ขึ้นสูงแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นนะโอ้ยเป็นลำเบิ่นละเพื่อนๆ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อ นะเพื่อนๆขึ้นสูงนะนี่เอ๊ะจังใดบัดนี้ ขึ้นสูงและสูง สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อคุณยายไลจะพามาเบิ่งหน่อไม้เด้อ เอา โอ้ยคุณยายไลตาลายเอา เห็ดปวกทำไมมีดอกเดียวเพื่อนเพื่อน เพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนเพื่อน ป้าโอ้ยโอ้ยฝนกระตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นกันหลายหลายเพื่อนเพื่อนพุ่นนะ ถึงยาว ขึ้นสูงไปแล้วค่ะขึ้นสูงไปแล้วเนาะโอ้ย ยายไรจะทำไงล่ะทีนี้ สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างเลยเพื่อนหน่อไม้คุณยายไรพุ่นนะ ทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเด้อทีนี้โอ้ย สุดยอดเลย เอา เฮ็ดพวกออกสิเพื่อนๆ ไม่ขึ้นเป็นโกบ่แล้วพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ น่าเสียดายดิ ยายไรจะทำไงล่ะทีนี้ สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างเลยเพื่อนหน่อไม้คุณยายไรพุ่นนะ ใหญ่โอ้ยโอ้ยฝนกระตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นกันหลายหลายเพื่อนเพื่อนพุ่นนะ ขึ้นสูงไปแล้วค่ะขึ้นสูงไปแล้วเนาะโอ้ยสูงมาก อาทุ หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆหน่อไม้คุณยายไรวันเพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนๆ ป้า ใหญ่เกินไปไหมคุณหน่อไม้ กำลังขึ้นก็เยอะเลยเพื่อนๆ ยายไรจะทำไงล่ะทีนี้ สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างเลยเพื่อนหน่อไม้คุณยายไรพุ่นนะ ใหญ่ สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อคุณยายไรจะพามาเบิ่งหน่อไม้เด้อ เอา เฮ็ดพวกออกสิเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อคุณยายไรจะพามาเบิ่งหน่อไม้เด้อ กำลังขึ้นก็เยอะเลยเพื่อนๆ เอา เฮ็ดพวกออกสิเพื่อนๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเด้อทีนี้โอ้ย สุดยอดเลย หน่อไม้ใหญ่เด้อเพื่อนๆเบิ่งแน่หน่อไม้คุณยายไรมาใหญ่คักเลย โอ้ยเนาะ ดอกเดียวค่ะเพื่อนๆมีดอกเดียว จะได้เลาะสวนว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีหลายเด้อเพื่อนๆยายไรจะพาชมหน่อไม้ โถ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  เพื่อนๆ ดู คุณยายไรบ่ได้มาเลาะหลายวันแล้ว มาดูหน่อไม้กันจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยฝนกระตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นกันหลายหลายเพื่อนๆพอนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเด้อที่นี่โอ้ย สุดยอดเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเด้อที่นี่โอ้ย สุดยอดเลย เอา โอ้ยคุณยายไรแต่ละเอา เห็ดปวกทำไมมีดอกเดียวเพื่อนๆ โถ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  เพื่อนๆ ดู เอา โอ้ยคุณยายไรแต่ละเอา เห็ดปวกทำไมมีดอกเดียวเพื่อนๆ ขึ้นสูงแล้วเพื่อนๆดอกเดียวค่ะเพื่อนๆมีดอกเดียว จะได้เลาะสวนว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีหลายเด้อเพื่อนๆยายไรจะพาชมหน่อไม้ สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อคุณยายไรจะพามาเบิ่งหน่อไม้เด้อ คุณยายไรบ่ได้มาเลาะหลายวันแล้ว มาดูหน่อไม้กันจ้ะเพื่อนๆ คุณยายไรบ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ยจะเป็นลำเบิ่นนะถึงยาวยายไรจะทำไงล่ะทีนี้ สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้างเด้อเพื่อนหน่อไม้คุณยายไรพุ่นนะ มันใหญ่สูงมาก อาทุ หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆหน่อไม้คุณยายไรวันเพื่อนเด้อ โอ้ย หน่อไม้กำลังขึ้นหลายค่ะเพื่อนๆ ป้า ใหญ่เกินไปไหมคุณหน่อไม้ เพื่อนๆเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นนะโอ้ยเป็นลำเบิดแล้วเพื่อนๆ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อ ขึ้นสูงแล้วเพื่อนๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อเพื่อนๆ ดอกเดียวค่ะเพื่อนๆมีดอกเดียว จะได้เลาะสวนว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีหลายเด้อเพื่อนๆ ยายไรจะพาชมหน่อไม้ คุณยายไรบ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ยจะเป็นลำเบิ่นนะเพื่อนๆเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นนะโอ้ยเป็นลำเบิ่นแล้วเพื่อนๆ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยขึ้นยาวแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อขึ้นยาวหมดแล้ว มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อเพื่อนๆ